ในต้นเลย
กากเลือดแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่ป่าค่ะทุกคน เป็นวันแรกนะคะที่เราเริ่มเก็บนะคะ หลังจากที่เรามีออเดอร์เข้ามา 10,000 บาทแรกค่ะทุกคน วันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องเก็บไปส่งลูกค้า 1 ถังนะคะทุกคน สรุปผลปรากฏว่าป่าที่เราไปแอบจอบเบิงไว้ <laughs> เมื่อวานก่อนนะคะที่ลงคลิปไปเนาะ วันนี้จะไปเก็บแต่พอเราขับรถไปเรามีเจ้าที่ไปแล้วค่ะทุกคนมีคนไปเก็บไปแล้วเนาะเราก็เลยขับตะเลิดตะเลยมาหาป่าใหม่อีกที่หนึ่งค่ะทุกคนแต่ในความโชคร้ายเราก็มีความโชคดีค่ะทุกคนป่านี้จะบอกว่าดกมากๆค่ะแต่มันยังสุกไม่เต็มที่นะคะเราจะเก็บเอาแค่ถังเดียวนะคะเพราะว่าลูกค้าต้องการด่วนนะคะลูกค้ามาพักร้อนนะคะที่เมืองที่เราอยู่แล้วหมดโลมาคือหมด holiday ของเขานะคะเขาก็จะ ซื้อบลูเบอรี่ติดไม้ติดมือไปเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูค่ะว่าป่านี้ดกมากๆนะคะมาดูพร้อมกันเลยค่ะ
ถ่ายทางไหน
โอ้ยทุกคนดกมากเอาพี่เพลงตักสิคะตักเลยเถอะ เนี่ย ตักระวังระวังนิดนึงเนาะ สุกหมดแล้วนะคะตอนนี้เนาะ สุกหมดแล้ว แดดออกแล้วค่ะทุกคน โอ้ เนี่ยค่ะ กิ่งหนึ่งก็ได้เกือบครึ่งลิตร ตรงนี้อีกลูก ตรงนี้อีกตรงนี้ นี่ ลองเงยดูสิเงยพี่เพื่อนเขาดูนี่ค่ะทุกคนอุ้ยสวยงามมากๆนะคะ เก็บระวังระวังลูก ก็ มือใหม่นะคะ ลูกสาวก็ยังมือใหม่แม่ก็มือใหม่ค่ะทุกคนเพราะแม่ก็เพิ่งหัดเก็บเมื่อ ปีที่แล้วเองนะคะก็มีพี่ๆน้องๆนะคะที่เขาเคยเก็บมาก่อนเขาก็ ช่วยเราเนาะช่วยบอกว่าเก็บยังไงอะไรยังไงรับออเดอร์ยังไงนะคะ ไหนพี่เพลงเมื่อกี้กิ่งหนึ่งได้เยอะมาให้แม่ดูสิลูก ได้เยอะอยู่นะคะก้านติดนะคะก้านติดก็จะทำความสะอาดยากนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราขับรถตามหาป่ามาหลายที่แล้วนะคะ สืบเนื่องมาจากปีนี้นะคะบลูเบอรี่ขาดน้ำค่ะทุกคน มันฝนไม่เต็มที่นะคะก็เลยทำให้บลูเบอรี่นั้นป่าที่เราเคยเก็บป่าที่เคย สร้างรายได้ให้เราตอนนี้ก็ มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะทุกคนมีเล็กๆน้อยๆนะคะพอเก็บได้ไม่กี่ถังนะคะฉะนั้นเราก็เลยมีภารกิจใหม่ที่จะต้อง ตามล่าหาป่าใหม่นั่นเองค่ะทุกคน โอ้ยดูนะคะทุกคน มัน ลูกมันบางส่วนมันก็ยังเขียวอยู่นะคะวันนี้เรามาแกะอุ้ยดูกิ่งนี้ ยกหน่อยยกหน่อย มองในรูป มองในกล้องมันดูไม่ค่อยดกแต่จริงๆทำไมเรามีความรู้สึกว่ามันดกนะคะทุกคนเนาะ นู้นมันดกอยู่ค่ะ ดกจริงๆก็คาดว่าป่านี้ จะเป็นอีกป่าหนึ่งนะคะที่ ใหม่ของเรานะคะที่จะทำเงินให้เรา นะคะในปีนี้เนาะ ออเดอร์ยังมาไม่เยอะค่ะทุกคนเนื่องจาก เรายังไม่มีป่าที่ชัวร์นะคะแล้วเราก็ ไม่กล้ารับเยอะนะคะ ตอนนี้ พอป่าตัวนี้ มันมีพื้นที่ค่อนข้าง กว้างนะคะแต่มันก็ยังแห้งเหมือนเดิมค่ะทุกคน เราเดินมาเก็บอยู่ใน เวิ้งที่เล็กๆนะคะไม่ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เพราะวันนี้เราจะเอาแค่1ถังนะคะแต่ เราเก็บแบบระวังมากๆนะคะเพราะว่า บางส่วนลูกบลูเบอรี่บางส่วนมันยังไม่สุกเนาะมันยังเขียวอยู่เราเสียดายค่ะ เสียดายอยากเก็บมันไว้ตอนที่ เรามีออเดอร์เข้าเยอะๆนะคะแล้วก็ มันสุกเต็มที่เราจะได้ตักแบบไม่กักนะคะ เนี่ยเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะมันจะมีลูกเขียวแล้วก็ลูกม่วง ที่สุกแล้ว เนี่ยค่ะดำๆ ใช่เลยค่ะ ยุงมาอีกแล้วค่ะ ยุงมาอีกแล้วเนี่ยค่ะ เวิ้งนี้ใช่หมดเลยค่ะทุกคนเนาะ อุ้ย นี่ถ้าแบบเก็บแบบที่ตอนที่มันสุกเต็มที่แล้วเนี่ย แอบให้เพื่อนๆฟังเสียงยุงนะคะ แล้วยุงก็ชอบบินตอมแถวหูเราจริงๆนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเนาะลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตอนนี้เราเก็บเพิ่งได้ <laughs> ครึ่งถังนะคะ ก็แบ่งกันกับลูกสาวนะคะให้ลูกสาวครึ่งถังให้แม่ครึ่งถังเนาะ พอมันเต็มถังแล้วเราก็จะได้ขายได้ตังค์ฉลอง ถังแรกของเราในค่ะ นี่นะคะทุกคนเนาะ ดำพอนั่งไปปุ๊บมันก็จะเห็นดำอย่างนี้เลยค่ะ ยังไม่ได้เดินดูทั่วนะคะทุกคน อุ๊ยลูกเหมือนลูกมันไม่สมบูรณ์ยังไงก็ไม่รู้นะคะทุกคนป่าแห้งนะคะ ลูกไม่สมบูรณ์บางกิ่ง บางพุ่มบางกอมันก็สุกมือเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ บางกอก็เพิ่งเริ่มอย่างกอนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กนะคะเนี่ยทุกคนตัวเนี้ยลูกเล็ก ลูกเล็กจริงๆ ยุงค่ะ เนี่ยลูกเล็ก เนี่ยขนาดนี้ถือว่าเล็กนะคะอุ้ย อยากให้เพื่อนๆฟังยุงก่อน นะคะ เนี่ยถ้ามันสุกแล้วแบบเก็บได้เต็มไม้เต็มมือนี่ก็ได้หลายถังเลยนะคะ เมื่อเช้าฝนตกนะทุกคน ฝนตกเนี่ยมันก็เลย ชื้นนิดนึง ตรงนู้นก็ใช่หมดเลยค่ะกล้องอาจจะในกล้องอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ ตายแล้ว
หนูเดินไม่ได้แล้ว
พักก่อนนะคะพักก่อน
เอ้ยถ้าหนูนอนนะหนูจะตักเลยนะ
นั่งดีๆ เนี่ยค่ะทุกคนเนาะ เราได้คนละครึ่งถังนะคะทุกคนยังไม่เต็มถังดีนะคะก็ทำความสะอาดไปตรงเนี้ยโอ้ย ทำความสะอาดไปเอา ใบไม้ของพี่เพลงตักได้ลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยแต่ตักใบเยอะไปนิดนึงนะคะนี่ของแม่เนาะทำความสะอาดไปก็ได้ถังหนึ่งพอดีนะคะก็50ยูโรนะคะ50ยูโรตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็อยู่ที่ บาทละ38เอาแล้วกันเนาะเอาบาทละแพงๆหน่อยจะได้มีกำลังใจก็อยู่ที่ประมาณ 1,800 นะคะทุกคน 1,800 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะสู้เอาอีกสักนิดนึงนะคะเผื่อ ก้านมันเยอะแล้วใบมันเยอะนะคะเผื่อทำความสะอาดไปแล้วมันเหลือน้อยเนาะ นะคะทุกคนเนาะ เอาละค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่ในป่าด้วยกันนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาเข้าป่ากันต่อค่ะทุกคนบลูเบอรี่ปีนี้จะสร้างรายได้ให้เราหลักแสนนะคะตามที่เราอยากได้หรือเปล่าก็ต้องติดตามกันดูตอนต่อไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ Timo Roosa ไทยฟินขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your